สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เราจะเรียนกันเกี่ยวกับ การหาพื้นที่มากสุด ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า แนบในพาราโบลา เรามีพาราโบลาผ่านจุด A B แล้วก็ C จุดยอดตัวนี้ มีสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนบในก็คือฐานของสี่เหลี่ยมผืนผ้า จี ดี อยู่บนด้าน เอ บี แล้วก็ด้านบนนี้อยู่บนพาราโบลา สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเขียว มีพื้นที่มากสุดเท่ากับเท่าใด เรามาทำตัวอย่างแบบง่ายนะก็คือ ให้พาราโบลามีสูตรเป็น y เท่ากับหนึ่งลบ x กำลังสอง y เป็นศูนย์ x เป็นบวกลบหนึ่งเนี่ยจุด เอ บี ก็บวกลบหนึ่ง ศูนย์ x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นสมการพาราโบลาเส้นนี้เลยนะ ให้จุด D เนี่ยมีพิกัดเป็น x ศูนย์ มองส่วนสูงขึ้นมา จุดบนพาราโบลาก็ให้เป็นจุด E ตัวหน้า x ตัวหลัง y เพราะฉะนั้นพื้นที่สีเขียวเนี่ยพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเขียวก็เป็น ฟังก์ชันในเทอมของตัวแปร x ให้เป็น ax พื้นที่ในเทอมของตัวแปร x พื้นที่มีค่าเท่ากับเนี่ยพื้นความยาวฐาน ดี จี คูณสูง ดี อี ความยาวฐานก็ต้องเป็น สอง เอ็กซ์ ส่วนสูงก็เป็นตัว y แทนค่า y ด้วยหนึ่งลบ x กำลังสอง ขณะนี้พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเขียวเป็นฟังก์ชันของตัวแปร x เรียกว่าฟังก์ชัน ax มีสูตรเป็น สอง เอ็กซ์ คูณกับหนึ่งลบ x กำลังสอง ความรู้นักเรียนม.ต้นนะจากฟังก์ชันนะ ax มีสูตรเป็น สอง เอ็กซ์ คูณหนึ่งลบ x กำลังสอง นะเราบอก x มีค่าระหว่างศูนย์กับหนึ่งนะ นักเรียนม.ต้นนะอาจจะจำเป็นต้องหยิบตัวเลขนี้ขึ้นมาเลยนะ สี่หารด้วยสามคูณรูทสามลบ ax นะแทนค่า ax ลงไปนะกระจายสูตร แล้วก็แยก factor พอแยก factor นะพบว่า สอง เป็นเลขบวก x เป็นเลขบวก บวกกับสองส่วน root สามเป็นเลขบวก x ลบหนึ่งส่วน root สามยกกำลังสองเป็นเลขบวก ก็แปลว่าเนี่ยสี่ส่วนสาม root x ลบ ax มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น ax ก็เลยน้อยกว่าหรือเท่ากับสี่ส่วนสาม root สามเท่ากับเกิดตอนไหนนะเท่ากับเกิดตอนที่พจน์นี้เป็นศูนย์ไงเกิดตอนที่ x เท่ากับหนึ่งส่วน root สามก็แปลว่าเนี่ยพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเขียวมีค่ามากสุดเท่ากับสี่ส่วนสามคูณ root สาม สี่หารด้วยสาม root สามนะเกิดตอนไหนก็ตอนที่ x มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน root สาม พอ x เท่ากับหนึ่งส่วน root สาม y ก็มีค่าเป็นสองส่วนสาม คำถามที่นะนักเรียนม.ต้นอาจจะสงสัยนะก็คือ สี่หารด้วยสาม root สามมาจากไหน สำหรับนักเรียนม.ต้นหรือนักเรียนประถมนะก็อาจจะจำเป็นจะต้องหยิบมาใช้เลยแล้วก็พิสูจน์นะให้ดูอ่ะมาดูเหตุผลกันนะว่าสี่หารด้วยสามคูณ root สามมาจากไหน ก็ต้องใช้ความรู้นักเรียนม.ปลายนะนักเรียนม.ปลายเรียนแคลคูลัสแล้วนะฟังก์ชัน ax มีสูตรเป็นอันนี้คือพหุนามดีกรีสามนั่นเอง นะโดเมนเป็นช่วงปิดฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิดต้องมีค่าสูงสุด และต้องมีค่าต่ำสุด สูตร ax กระจายได้นะอนุพันธ์นะอนุพันธ์ สอง เอ็กซ์ ได้สองอนุพันธ์ตัวนี้ก็เป็น หก เอ็กซ์ กำลังสอง เท่ากับนะดึงตัวร่วมสองออกมา แยก factor ผลต่างกำลังสอง อนุพันธ์เป็นศูนย์เกิดตอนไหนนะเกิดตอนที่พจน์นี้เป็นศูนย์พจน์นี้เป็นศูนย์ก็คือ x เท่ากับหนึ่งส่วน root สาม บนช่วงนะปิดศูนย์ถึงหนึ่งส่วน root สาม อนุพันธ์มีค่าเป็นบวก นะเพราะว่าในช่วงศูนย์ถึงหนึ่งส่วน root สามพจน์นี้เป็น เลขบวกฟังก์ชันเพิ่มแท้นะ บนช่วงหนึ่งส่วน root สามถึงหนึ่งพจน์นี้ติดลบส่งผลให้อนุพันธ์มีค่าเป็นลบจากฟังก์ชันเพิ่มเป็นฟังก์ชันลด นะก็แปลว่าเกิดค่าสูงสุดตรงนะจุด x เท่ากับหนึ่งส่วน root สามค่าพื้นที่นะตอนที่ x เป็นหนึ่งส่วน root สามแทนค่าลงมาแล้วก็คือสี่หารด้วยสามคูณ root สาม นะนี่คือที่มาของตัวเลขสี่หารด้วยสามคูณ root สาม สำหรับเรียนม.ปลายนะก็มั่นใจได้เลยนะว่า ค่าตัวเลขนี้เป็นค่าสูงสุดสมบูรณ์ เปลี่ยนจากฟังก์ชัน เพิ่มแท้ไปเป็นฟังก์ชันลดค่าสูงสุดสมบูรณ์ ส่วนนักเรียนม.ต้นก็จำเป็นต้องเอาตัวเลขนี้ไปจัดรูปพิสูจน์เอกลักษณ์กัน สรุปแล้วนะสำหรับพาราโบลานะ y เท่ากับหนึ่งลบ x กำลังสองพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเขียวนั้นนะ มีค่ามากสุดเท่ากับ หนึ่งอ่าสี่หารด้วยสามรูทสามเกิดตอนไหนเกิดตอนที่ x มีค่าเป็นหนึ่งส่วนรูทสาม นะในภาพนี้เนี่ยนะเราไปเจาะจงว่าเป็นพาราโบลา y เท่ากับหนึ่งลบ x กำลังสองก็เลยได้พื้นที่มากสุดของพื้นที่สีเขียวเท่ากับสี่หารด้วยสามรูทสาม แต่ถ้านะพาราโบลานั้นผ่านจุดนะ ลบ a ศูนย์ a ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ b พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีค่ามากสุดเท่าใด นะใช้หลักการย่อขยายนะจะเรียกย่อขยายหรือการเปลี่ยนตัวแปรก็ได้หรือบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้ หรือท่องจำก็ได้เอา a b เข้ามาคูณ รู้ระยะตัดแกนรู้ตัว a รู้ส่วนสูงตัว b เอา a b เข้ามาคูณ เพราะฉะนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนบในพาราโบลามีค่ามากสุดเท่ากับ สี่ หารด้วยสามรูทสามคูณ a b เกิดตอนไหน เกิดตอนที่จุดนี้คือ a ส่วนรูทสาม ศูนย์ ถ้าไม่กล้าคิด ย่อขยายไม่กล้าคิดเปลี่ยนตัวแปร ไม่กล้าคิดเทียบบัญญัติไตรยางศ์ ไม่กล้าคิดแบบในคลิปนี้ ก็ติดตามตอนต่อไปจะพิสูจน์ให้ดูอีกแบบหนึ่ง เนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ